วันนี้จะเข้าเกม Roblox นะครับ แมปรถบ้านเรา
เข้ายัง
เข้ามาแล้วครับ
ไหนเนี่ย
อาเดลเนี่ยชวนมาเล่นนะครับ ต้องกด play ใช่ไหม
ใช่ บาจะเข้า
ป่ามาแล้วนะครับ
มา นี่หนู
นี่เจอยัง
ยังไม่เห็นป๋า ป๋าเห็นหนูไหม
เห็นแล้ว
เอาตามชื่อนี้มา
ตามเลยครับ ตามมาที่ทางลูกรังเนี่ยทางดินนะ
ทางนี้ เงี้ยว
เจอแล้ว
แล้วป๋าก็สปอร์รถได้
ปอนรถเอาละครับเอาอะไรดีนะ
หนูสปอนกระบะ ป๋านี่ไงหนูก็เห็นป๋า
<laughs> เห็นแล้วเหรอ
หนูสปอนรถ
ยังไม่เจอรถเลยแต่ว่าตอนนี้
นี่ไง
อะไรดีนะ เดี๋ยวเลือกรถก่อนนะครับ
ไปแป๊บนึงได้ไหม
เอาเป็น
นี่รถหนูรถคอก
โอเครถคอกเหรอ เอาเป็นสีแดงแล้วกันครับ
ป๋าเปิดเสียงก่อนป่ะ
รถป่ามารับ ประตูอยู่ซ้ายหรือขวาเนี่ย
ซ้าย ซ้าย
สไลด์ไปไหนอะสไลด์ไปไหนอะ เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับอเดลเนี่ยชวนป่าเล่น ขึ้นรถละเอาละครับคันเร่งขึ้นแล้วครับไปเลยครับ
มาตามรถคอกมาเลย
ไปซิ่งรถกันนะครับ
เอ้ยรถตกคลอง ป๋า
โอ้เดลไม่เซียนเลยเดล
เห็นป๋าเบรกก่อนป๋าเบรกก่อน ป๋านี่รถป๋าคนหนู ป๋าหนูขอขึ้นด้วยดิป๋าพาหนูไปไหน ป๋าเห็นคนนี่ไหม
เอาขึ้นมาเลยครับ
ป๋าอย่าพึ่งนะ
ขึ้นมาเลยครับ
ขึ้น
พาเดลไปนั่งรถ
แล้วป๋าขับได้เห็นนี่ไหมหนูขึ้นแล้ว
เดล เห็นนะครับเห็นชื่ออาเดลแล้วครับ
เฮ้ยป๋า เฮ้ยป๋าเกือบตก ป๋าดูป๋าขับดิ
จะพาไปดูป่าชมป่ากล้วยนะครับ
ผมปักกล้วยเลยเหรอ
ต้นกล้วยนะครับ แถวคลอง15นี่เองครับ
ต้อง15เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ป๋าเบรกก่อนได้ไหม
เบรก
เบรกแล้วหนูขอสปอนรถเอง
โอเค
ป๋าอย่าเพิ่งไปไหนดิ ขอสปอนรถคลอก ซิ่ง
นี่เรามาอยู่หน้าสนามแข่งไม่ใช่เหรอเนี่ยใช่ไหมเอางั้นเข้าไปสนามแข่งเลยไป
ใช่ดิ ดิขอเข้ารถก่อนโอเค
รอเลยครับรอเลยครับ
ข้อแข่งกับเก่งฮะ
พร้อมยังเออตกบ่อตกบ่อโอ
โอ้
้
ย
จบเลยครับ เอาใหม่
What the
What ตกน้ำด้วยอะไรต่ออะไรเนี่ย
ป่ามาที่สนามแข่งตรงนู้นน่ะ
แล้วว่ายน้ำไงอ่ะ
มาห้ามกระโดดดิป่าถึงจะว่ายน้ำได้
โอเค อะไรอยู่ๆก็กระเด็นตกคลองมาได้ไงเนี่ยงงว่ะ
<laughs>
ไกลด้วย รถมันระเบิดเหรอเมื่อกี้
ป่าลบรถทิ้งใช่ปะล่ะ
ใช่ เอารถทิ้งมันจะลอยมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ป่ากดกระโดดได้ กด
ไหนหนูอยู่ไหนอะ
ป่าไปตรงสนามแข่งตรงนี้
มันมีบ่ออยู่ด้วยเราจะตกบ่อไหม
ไม่ ป่าอย่าเพิ่งไปไหนดิ
มันมีคนในนี่บาทบอลรถก่อนนะ
ป่าสปอร์ใหม่เลย ป่าหนูมาแล้ว
อ๋อครับมาครับ อ้าวไปนั่งหลังไหมเนี่ย
ขึ้นฝั่งซ้ายเลย ป่ามาอันนี้รถหนู
คันไหน
ป่าไปจอดซ้ำตรงนี้ได้นะ
โอเค
จอดซ้ำงั้นเลย
เอาออกตัวเลยครับหนึ่งสองสาม
ไป
โอ้โห เก่งแดงนี่แรง
มั่วป่าเอ้ย
เก่งแดงนำครับนำครับ
ไม่ข้อมันไม่แรงเลย
เรียบร้อยชนะครับ โอ้โหหายไปไหนเพิ่งจะมาเนี่ย
เออ ป้าไปสนามแข่งรอเลย
รถแดงกลับแล้วเนี่ย
เอาไปสนามแข่งเลยนะ ไปตรงสนามแข่ง
ได้ ถอยหลังเอาโหโชว์ถอยหลังเลยครับ ถอยหลังกลับเลยครับ
โอ้เย่
เอ้ย แล้วจะขึ้นไงเนี่ยตกอีกแล้ว
อ้าว ป๋าเอ้ยป๋า
ไปเอ้ยป่า
มาแล้วจ้า
แล้วจะขึ้นไงก่อนเนี่ยขึ้นจากน้ำเนี่ย เดี๋ยว
รถหนูหมุนติ้วเลยเป็นลูกข่าง
ไม่น้าป่าจะขึ้นจากน้ำไงขึ้นไม่เป็น อ๋อ
ได้แล้วสปอนใหม่ได้
ล บรถทิ้งเหรอ
สปอนใหม่ได้
เอาคันใหม่อะแรงจัดไปคันเมื่อกี้
ไป
ฮะ
ป่าห้ามไปไหนเด็ดขาด เคไหม เคปะ
เอารถบัสมาแข่งได้ไหม
ไม่ได้รถบัสมันขับไม่ได้
อ๋อเหรอ
ป๋าอย่าเพิ่งไปไหนเนี่ย
รถเคอรี่ก็มีเหรอเนี่ย
ป๋าอย่าเพิ่งไปไหนนะ เคปะ เคปะ
พูดอะไรคนเดียว เอารถจิ้งเหลนไฟได้ไหม
ได้
แข่งได้ด้วยเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยได้
ไม่เอาดีกว่า เอาสีเขียวแล้วกัน
อะไร
รถแต่งอีซูดีแม็ก
แป๊บนึงนะ
อีซูซูมันขึ้นซ้ายหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่
ดีแม็กขึ้นขวาขึ้นซ้ายหมดเลยเนี่ย
ป๋ามาแข่งอีกฝั่งแข่งกับ ATV
หนูขึ้น ATV อยู่เหรอเอาออกตัวเลยครับ1 2 3
ไป กินขาด
โอ้โหรถอะไรมาเนี่ยโอ้โห ATV แรงเหรอ ตามอยู่ครับตามอยู่ครับ
หนูไปนู่นลูก
ดิฟได้ไหมดิฟได้ไหม
ดิบไม่ได้ป๋าอย่าดิบดิ
โอ้โห ATV แรงจัดครับตุ้ม แล้วกลับไงเนี่ย ถอยหลังกลับนะ ATV ถอยหลังสู้ D-Max ไม่ได้นะครับ
เงี้
โอ้มาแล้ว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 
ยไปแล้วเหนียว
โอ้โหแซงอีกครับ
หนูไม่ได้ถอยหลังด้วยนะเมื่อกี้
ไม่แรงเลยเดี๋ยวเอารถใหม่ดีกว่า
หนูเอา ATV อยู่แล้ว เพราะว่า ATV มันแรง ATV มีถังได้ตัดด้วย
จริงเหรอ
เอา ATV ปะล่ะ
ไม่เอา
แรงนะ
เอาคันนี้กัน โตโยต้าอะไรเนี่ย
วีออส
วีออ
วีออสแต่ง
สซิ่งครับ ปึ๊บ เข้าสิ
3 2 1ไป
ไปดิ โอ้โหวีออสแรงครับแรงครับวีออสทิ้งหายโอ้โหเจอแซง โอ้โหเสียงหลงเลยครับวีออส
โอ้ยช่วยด้วยรถคว่ำ
โอ้ ATV แรงจัด
ไปแล้วบาย พลังกลับได้ ไปมาแข่งกันใหม่นะ
แต่ว่าไปวิ่งชมวิวดีกว่า
โอเค แข่งบนถนนได้ปะล่ะ
โอ้นอนจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นบ้าง
ไม่ใช่อันนี้มันในเกมนะ
เฮ้ยวีออสเสียงมันดีอะ ถอยไม่ออกสิ
ฝาปิดอะ ไปเลยเว้ย โอ้ย นี่โอ้ย ช่วยด้วยรถเกือบตกคลอง ไปตาม ATV มาเลย
ไปครับออกทางตรงครับ
ไปเลยจ้า ช่วยด้วย
โอ้แรงมากครับโอ้โหสุดแมปตกน้ำเลยครับเรียบร้อย
ตกน้ำแล้วก็ขับได้อยู่
จริงเหรอ รถอะไรขับในน้ำได้ เฮ้ยแจ๋วว่ะขับในน้ำได้ โอ้โหตีลังกาอะไรเนี่ย
มาต้องมาที่เดิมดิ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ หมุนรถกลับหมุนรถกลับแล้วก็มาที่ถนน แล้วป่าจะเห็น ATV สีฟ้าจอดอยู่ตรงบ้านอ่ะ ป๋าขับดีๆอย่าขับเร็ว
<laughs> เรียบร้อยเลยครับ ใจเย็นใจเย็น
มาที่ถนนแล้วก็ย้อนกลับ
ขอลงไปเป็นเรือก่อนนะครับ
ย้อนกลับไปทางเนี้ย ย้อนกลับทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเค รถมันแรงจัดโอ้โหกดนิดเดียวไปไกลเลย
แล้วแบบก็ไปจอดตรงบ้านน่ะ ได้ปะ
ได้ครับ
จอดตรงบ้านตรงบ้านริมเนี้ยบ้านริมเนี้ย
บ้านหนูเหรอ
บ้านหนู ว่าเห็นรถ ATV ไหมป๋าตาม
เนี่ย
ATV มาเลย
เข้าไปทำอะไรครับ
เข้ามาดิ บ้านหนู
จอดในโรงจอดรถเลยเหรอ
ใช่ จอดไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวตกคลองแล้วก็ จอดแล้วก็ลงจากรถลงจากรถ
โอเค ปลูกต้นกล้วยด้วยเหรอบ้านหนูอะ
ใช่
บ้านมีอะไรบ้างครับ
มานี่ดิ
ข้างหลังนี้มีอะไร
เดี๋ยวหนูพาไปดูนี่ ตามหนูมานี่ ที่หนูเคยบอกไปแล้วไง
บอกว่า
มานี่ บอกว่ามานี่ ขึ้นรถได้
เพื่ออะไรเนี่ย มาดูอะไรเนี่ย
เพื่อมาชมบ้าน ไปแล้วไปแข่งรถก่อน ไปแข่งรถก่อน ป๋ามาที่สนามแข่งได้เลย แล้วป๋าจะเห็นอะไรแปลกประหลาด มาที่สนามแข่งรถ
นะครับ
ป๋าไปตรงที่สนามแข่งรถแล้วป๋าจะเจออะไรนี่รถตกคลอง
หนู
รถหนูนั่นเอง
ไหน
ตกอยู่ตรงเนี้ยป๋าไปตรงนั้นดิ
ขึ้นแล้วขึ้นได้ไหม
ไม่ได้อะต้องสปอนใหม่
จะไป จะไปซิ่งต่อละไปทางตรงเลยครับ
เฮ้ยป๋าอย่าเพิ่งไปไหนดิ ไปด้วย ป๋าอย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะป๋า
เอาละครับกระบะซิ่งเจอกับวีออส
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ก็บละครอก
ชอบคอกจริง
ไปได้
มาดิต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
ไปไป
ขับชมวิวช้าๆได้ไหม
ได้ ขับช้าๆเล่นซ้ายนะ
อ้าวรถอะไรตกคลองอยู่เนี่ย
รถเกี่ยว
โอ้โหรถบัส
อุ้ยเด็ก
ไปมาเดินอยู่ครับ
เฮ้ยไปทะลุได้ไง
แถวนี้เขาเลี้ยงปลากันเหรอเนี่ยทำมีบ่อเยอะเลย
ไปแล้วเว้ย ช่วยด้วยรถหนูเบรก มานี่ป๋าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวา
เลี้ยวมาทางตรงอยู่
มันจะสุดแล้วเนี่ย มีโค้งแล้วก็หายไปเลย
กลับเลยเหรอ
กลับได้เลย
มีอะไรให้ชมบ้างครับแถวนี้เนี่ยทางอะไรขาวๆเนี่ย
ก็มี ทางป๋าตามทางนั้นแล้วป๋าก็ตามรถคอกมา
นำไปเลยนำไปเลยอ่ะ
ตามรถคอกมา
ทางขาวๆนี้จะพาไปไหนครับ
ตามมาดิ
คุณแมปหรอ
ห้ามตามมาสุดล้อนะยังไม่สุด
เฮ้ยมีบ้านไหนอ๋อ10 ล้อ
ตามรถกระบะคอกมา แล้วเราจะมาเจออยู่จุดเกิดของเรา
อ๋อจุดเริ่มต้นใหม่ครับ
ไปอย่าเพิ่งไปดิรอก่อนหนูยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่ง เงี้ยว โอ้ย ไปแล้ว
แซงแซงแซงโอ้โหตกน้ำ
<laughs> อันนี้
โอ้โหลงมาพายเรือเฉยครับ โอ้โหน้ำกระจุยเลยครับดูครับ
โอ้ ไปเห็นรถกระบะคอกไหม เห็นปะ
ขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ยทำไง
ไปเห็นรถกระบะคอกปะ
เห็นเอาถอยหลังไปจุ่มน้ำทำไม
รถหนูเอง เครื่องมันร้อนอ่ะ
ถอยหลังถอยหลัง หาทางขึ้นก่อน
<laughs> อุ้ยรถจะตก ตอนนี้ป๋าคงไปไหนไม่ได้แล้วแหละ
โอ้ถ้าตกล่องนี้จบเลยเนี่ยไม่ได้แล้ว
ป๋าต้องสปอนใหม่
โอเคครับตอนนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับตอนนี้บั๊กไปแล้วครับดูครับหมุนติ้วกลางอากาศ
เอ๊ะ What the รถป๋ายังอยู่เลย
ลบรถก่อนติ้ว
รถหาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บุยบุย